มาแล้วค่ะ
มาแล้วครับมาแล้วครับ เดี๋ยวก็หนึ่งนะครับน้องเก่งขออนุญาต เช็คเสียงเช็คไมค์ก่อนนะฮะวันนี้มาเปิดร้านนะครับแต่เช้าเลยนะครับผมเปิดร้านคุณลูกค้าท่านใดนะครับที่อยากดูรถกระบะตอนเดียวตู้ทึบนะครับวันนี้วันเสาร์หลายๆท่านอาจจะหยุดงานอยู่บ้านกันแล้วนะฮะ
อ่า
นี่เดี๋ยวน้องเก่งขออนุญาตเช็คเสียงเช็คไมค์สักครู่นะครับใครที่แบบว่ากำลังมองหารถกระบะตอนเดียวตู้ทึบนะวันนี้นะครับน้องเก่งมีมาแนะนำนะครับผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 5,000 6,000 เท่านั้นเองนะครับตลอดอายุสัญญาเลย
อ่า ฝากที่ตั้งกันซะหน่อยดีกว่า
ร้านของเรานะครับตั้งอยู่ที่ถนนเลียบวารีนะครับอยู่ระหว่างซอยเลียบวารี30 กับ 32 นะครับ เสียงดังชัดเจนภาพชัดคมสวยนะครับผม ร้านของเรานะครับอยู่ห่างจากสำนักงานเขตหนองจอกประมาณ 1-2 กิโลเมตรเท่านั้นเองคุณลูกค้า มาไม่ถูกนะครับเดี๋ยวผมให้พี่แอดมินนะครับทำการปักหมุดนะครับ location ของทางร้านให้กับคุณลูกค้านะครับเปิดทุกวันไหมเปิดทุกวันนะเปิดตั้งแต่
เปิด
8:30 นนะครับถึง 6 โมงเย็นนะครับคุณลูกค้า
อ่า
ท่านใดนะครับที่อยากจะมาดูรถในเวลาที่ปิดทำการแล้วอย่างเช่น1 ทุ่ม 2 ทุ่ม 3 ทุ่มนะครับสามารถติดต่อมาได้ที่ช่องทางไหนบ้างนะครับ ก็จะมีเป็นช่องทางที่กำลังไลฟ์สดตอนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube นะครับที่รถกระบะตอนเดียวมือ2ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์หรือจะเป็นรถมือ2ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์ที่กำลังไลฟ์สดตอนนี้นะครับ เราจะมีช่องทางอีก2ช่องทางนะจะมีเป็น Line Official นะครับ Line แอดนะครับที่ @td111 นะครับ @ นะครับ T Thailand D Denmark นะครับแล้วก็ตอง1นะครับแล้วก็จะมีช่องทาง TikTok นะครับรถกระบะตอนเดียวมือ2ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์นะครับ ขออนุญาตสักครู่นะครับ เช็คเสียงเช็คไมค์หน่อย
สำหรับใครที่มองหาเลทผ่อนเบาๆนะคะ
เรา
เราก็มี เฉดสีเทาเราก็มีเนาะ
มีตั้ง3เทาด้วยนะ จะมีเป็นบอลเทา
บอลเทา
แล้วก็จะมีเป็นเทาดำแล้วก็เทาลัมโบ
อ่า
ครับมีเทาลัมโบเข้ามาใหม่ด้วยนะครับไมล์ 20,000 โล
โอ
เดี๋ยวพาไป้ดูแน่นอนนะครับสำหรับอีซูซุนะครับ
ร้านของเราเปิดทำการมากี่ปีคะน้องเก่ง
ร้านเราเปิดทำการมา8 ปีแล้วนะ
ส่งรถมากว่า1,000 คันนะ
อะไรนะ
<laughs> ลิ้นพันนิดหนึ่ง
เปิดมา8 ปีนะครับส่งรถมากกว่า 1,000 คันนะครับ 1,000 คันที่ว่านี่ก็คือรถกระบะตอนเดียวตู้ทึบทั้งนั้นเลยนะคุณลูกค้า
อ่า
นี่น้องเก่งขออนุญาตดูไลฟ์สักครู่นะครับเหมือนจะไม่ขึ้นนะ
เช้าวันเสาร์อย่างนี้หลายๆคนก็ยังทำงานอยู่เนาะ
ใช่หลายๆคนอาจทำงานอยู่และหลายๆคนก็อาจจะหยุดแล้ว
หยุดพักผ่อน
พักผ่อน
ออกเที่ยวหรือว่ายังไม่ตื่นนะ สำหรับใครที่ตื่นแล้วนะคะเราก็มีสิ่งดีๆมานำเสนอ
สิ่งดีๆมานำเสนอนะครับผมเดี๋ยวเปิดตัวกันที่อีซูซุเลยไหม
ได้เลย
ไป กับสีขาวก่อน อีซูซุนะครับเรามีทั้งแต่สีขาวสีดำสีเทานะครับสีบอลเทาสีเทาเข้ม
อ่ะ
มีหมดเลยนะครับคุณลูกค้าเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันที่ในส่วนของรถกระบะตอนเดียวตู้ทึบนะครับเป็น D-Max สีขาวนะครับกับคันนี้เลย คันนี้นะครับเป็น Isuzu D-Max นะครับเครื่องยนต์ 1.9B 1.9B นะครับตู้ทึบตัดใหม่ล้อแม็กคู่หน้าแต่งมาให้ด้วย
อืม
นะฮะคันนี้สวยๆเลยราคาไม่ถึง 400,000 ผ่อนอยู่ที่เดือนละ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับคุณลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากได้สีขาวที่สามารถวิ่งได้ทุกบริษัทเลยก็มาจัดคันนี้ได้เลยนะครับสวยๆเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะคันนี้เบาะหนังสีเทาพวงมาลัย power นะครับตู้ทึบตัดใหม่ตรงรุ่นขนาด2 เมตร 10 พร้อมจดทะเบียนลงเล่มให้เรียบร้อยนะครับลูกค้าท่านใดนะครับที่ประวัติเครดิตดีมีสลิปอายุงาน1 ปีขึ้นไปนะฮะ มาจัดที่เรา
ค่ะ
อนุมัติไวอนุมัติเร็วนะครับ1 ชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับคุณลูกค้าพร้อมกับรับรถภายในวันนะครับคุณลูกค้าบัตรประชาชนใบเดียวใช้เงินออกรถเพียง100
อืม
บาท100 บาทนั้นคือเงินจองนะครับจองมาไลฟ์สดนี้นะครับแคปหน้าจอมานะ ที่ เพจที่กำลังไลฟ์สดนะครับหรือจะเป็นที่เราฟิเชอร์นะครับที่ @td111 แคปแล้วส่งเข้ามาได้เลยนะครับคุณลูกค้า
ค่ะ กับตัวนี้เลทผ่อนเบาๆเพียง 6,000 บาท
6,000 กว่าบาท
6,000 กว่าบาทนะ
ใช่ 6,000 กว่าบาทนะครับคันนี้
พร้อมกับล้อแต่งเนาะ
นี่
ใช่ไหม
ล้อแต่งนะเป็นล้อแม็ก TE 37 ยิงเลเซอร์แดงยางสภาพดีๆใช้งานได้อีกยาวๆกันเลยนะครับ
อืม
สวัสดีคนดูทั้ง5คนดูด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ
เข้ามาแล้วขอแค่คนละ1ไลค์1แชร์1สติ๊กเกอร์นะครับผมกดเข้ามานะฮะนี่สวยๆแบบนี้ไปเลยผ่อน
ค่ะ
6,000 ตลอดอายุสัญญานะครับสำหรับ Isuzu D-Max นะครับมาเรามาที่คันนี้กันต่อเลย
อืม
คันนี้นะฮะเราจะอัพจาก 1.9 ตัว B มาเป็น 3.0 ตัว S คันนี้นะครับเป็นปี 2022 นะฮะใบหน้าโฉมใหม่แล้วโฉมใหม่เป็นยังไง โฉมเก่า
นั้นโฉมเก่า
โฉมเก่าตอนนี้จะ มี จะเป็นปี 20 ลงไป
อ่าจะเป็นเขี้ยวอะไรนะที่เขาเรียก
นี่ อันนี้ก็จะเป็นเขี้ยวแบบสวยๆนี่เขี้ยวเสือ
เขี้ยวเสือ
ไม่รู้เขาเรียกเขี้ยวอะไรไม่รู้แต่ในเขี้ยวกุด
นี่เขี้ยวกุด
เป็นโฉมใหม่นะครับเป็นโฉม 2022 23 นะฮะนี่
อ่า
สีเทาสวยๆนะครับสีเทาแลมโบพร้อมกับกระจังหน้าสีดำ เขาเรียกดำเงานะ ตัดด้วยเทาเมทัลลิก นี่เห็นปะ
อืม
มันจะดำเงาเทาเมทัลลิกแล้วก็จะเป็นดำด้าน นี่อันนี้ก็จะเป็นโลโก้ Isuzu สีโครเมียมนะครับผมเครื่องยนต์ 3.0S คันนี้บอกเลยว่าไมล์น้อยเพียง 45,000 โลเท่านั้นเองนะตู้ทึบตัดใหม่ล้อแม็ก4วง4เส้นนะคันนี้เป็นล้อแม็กเวลนะครับผม ล้อแม็กเวลยางเบิกใหม่สวยๆแบบนี้เอาไปเลยนะครับ
นี่ สติกเกอร์ยังอยู่เลยนะคะยังเบิกใหม่จริง
ใช่ สวัสดีพี่พรณภาสวัสดีน้องซอนด้วยนะครับผม
ๆค่ะ
เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะวันนี้มาเปิดร้าน นะ
อ่ะ
พามาดู Isuzu
อีซูซุ
ทั้ง 1.9 ทั้ง 3.0 ตู้ทึบตัดใหม่และจะบอกว่าล้อแม็กแต่ละทรงแต่ละคันไม่เหมือนกันเลย
อืม ไม่เหมือนกันเลย
เพราะว่าเราให้เลือก ให้ลูกค้าเลือกว่าอยากได้ล้อแม็กแบบไหนนะครับเลือกได้เลยนะอยากได้ตู้ทึบแบบไหนก็แจ้งมาได้เลยนะครับผม
ใช่ ค่ะ
อยากได้ตู้ทึบ2เมตร10 2เมตรเมตร80ข้อก็จัดให้ได้อยากได้เสริมแหนบพอลอยอ่ะ จัดให้ได้
ให้
เครดิตดีส่งรถถึงหน้าบ้านและเซ็นไฟแนนซ์ฟรี77จังหวัดเพียงจองออนไลน์มาเฉพาะไลฟ์สดนี้นะครับฟังให้ชัดนะฮะเสาร์ที่
ค่ะ อ่ะ
27แคปหน้าจอมา รับไปเลยโปรโมชั่นจองเพียง100 บาทนะครับเฉพาะไลฟ์สดนี้เท่านั้นนะครับคุณลูกค้าเครดิตดีมีสลิปอายุงาน1ปีขึ้นไปไม่เคยผ่อนล่าช้านะครับคุณลูกค้าหรืออาจจะมีแบบล่าช้าบ้างแต่ปิดไปแล้ว ก็จัดมาได้นะครับผมสามารถซื้อได้นะครับแต่ถ้าเครดิตดีคุณลูกค้าอนุมัติรถภายในวัน รับรถภายอนุมัติรถภายใน1ชั่วโมงรับรถภายในวัน
ชั่วโมงรับรถภายในวัน
นะครับคุณลูกค้าก็คือถ้าอยู่ใกล้ๆเนี่ยอยู่แบบหทัยราษฎร์มีนบุรีฉะเชิงเทราอยู่แถวสมุทรปราการมาตอนเช้า
อืม
เซ็นตอนสาย อนุมัติตอนบ่ายรับรถตอนเย็น
ใช่
นะครับคุณลูกค้า
เรียกว่าจองจัดจบกันเลยทีเดียว
ใช่3จอนะจองจัดจบนะครับผมและไม่มีเจ็บแน่นอนนะครับผมเพราะร้านเรานะครับการันตีคุณภาพเลยรถไม่มีประวัติพลิกคว่ำจมน้ำย้อมแมวกรอไม้ตัดต่อสวมทะเบียน
อ่า
ไม่มีย้อมแมวไม่มานะครับผมคุณลูกค้าเพราะว่าเรามีอะไรเรามีผู้เชี่ยวชาญมาตรวจสอบสภาพรถมากถึงเท่าไหร่กี่จุด
อ่า 274จุดนะคะ อ่าน้องลวิ
คิดว่าจำไม่ได้แล้วถ้าจำไม่ได้เนี่ยไปวิ่งรอบสนามเลยนะครับดันพื้นอีก10 ทีนะครับผม
น้องวลิศลาบอกว่าพี่เก่งเท่จังค่ะ
ขอบคุณครับแต่ผมเท่ไม่เท่ารถนะ ผมบอกเลยรถเท่มาก
เป็นการโกหกที่ไพเราะ <laughs> โอเค
นะนี่ สวย
คุณนะนนนอนน รีโวตู้ทึบผ่อนยัง ผ่อนยังครับอะไรวะ
ผ่อนยังไง ไหน พี่นอนนท์รู้จะรู้ผ่อน
ผ่อนยังไงครับอ๋อขอโทษนะคะ
ยังไงครับ
รถตู้รีโวตู้ทึบรีโว
รีโวนะพี่ตอนนี้เรามีให้เลือก เขาเรียกว่าอะไร2 gen
สองเจน
เราจะมี gen ปี 18 กับ gen ปี 20 21 นะครับเป็นตัว NT กับเป็นตัว J นะครับพี่ก็คือตัว J นะครับผ่อนเริ่มต้น 5,000 เท่านั้นเองเป็นเครื่องยนต์ 2.4 นะครับพี่นอนนท์พี่นนท์ยังอยู่ไหมถ้าพี่นนท์อยู่นะครับกด1มาแต่เก่งพาไปดูรีโวเลยรัดคิวให้เลยนะครับพี่
อ่า ค่ะ ระหว่างรอพี่นอนนท์นะคะเราพูดไปเรื่อย
ระหว่างพี่นนท์นะครับผมคันนี้
ๆอ่า
พี่นนท์บอก 2018 ไป
อ๋อหนัง
มาเลย
โอเคโอเค
พี่นนท์ คันนี้ ผมภูมิใจนำเสนอ
นี่
นะครับผมล้ำเลิศครับล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์ภูมิใจยินดีนำเสนอกับพี่นนท์นะครับผมกับคันนี้
ค่ะ
Toyota Hilux Revo เครื่องยนต์ 2.4 ปี 2018 นะครับพี่คันนี้นะบอกเลยว่าสวยงามจริงๆนะครับพี่ราคา
อ่า
3 นิดๆนะฮะ
อ่า
นี่คันนี้ได้แบบว่ารถสวยๆไปเลยตู้ทึบนะครับพี่เราตัดให้ใหม่ตรงรุ่นพร้อมจดทะเบียนลงเล่มให้เรียบร้อยนะครับผมภาษีพรบเนี่ยพี่ณนนท์อาจจะไม่เชื่อนะครับผมแต่ผมมีหลักฐานให้ดู ว่าเราไม่ได้พูดปากเปล่านะครับว่าเราต่อให้จริงๆ
เรารีวิวกันให้เห็นเลย
ปีนี้ปีอะไร
2067ค่ะ
67แต่ภาษีพรบหมด68วันที่10 เมษายนครับพี่
อืม
เอาไปเลยอันนี้ฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นถ้าเอาไปต่อเองก็เท่าไหร่นะ 1,500 2,000 อันนี้ไม่แน่ใจแต่หลักพันแน่นอนคุณลูกค้าได้ความฟรีไปเลยนะครับผมและตู้ทึบนะถ้าเอาไปตัดใหม่ติดตั้งใหม่และไปจดทะเบียนใหม่ก็
อ่าประมาณไม่ไม่
20,000 30,000 ได
อ่ะดูด้านในได้ไหม ยั่ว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 
้ พี่นนท์ พี่ว่ารถ 2018 สภาพจะเป็นยังไงกระจกไฟฟ้าหรือเปล่าคันนี้นะพี่กระจกไฟฟ้านะครับผมพวงมาลัย power ชุดเครื่องเสียงเนี่ยเขาได้มาจากศูนย์โตโยต้าเลยนะ
อ๋อ อ่า
และชุดเครื่องเสียงตัวนี้นะพี่มันเชื่อมต่อบลูทูธได้นะ
อืม
ขับรถส่งของเปิดเพลงนะครับผมโอ้โห เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย
เจ็ด
<laughs> นะครับเบาะไม่มีราคาแต่อย่างใดได้เป็นเกียร์ธรรมดาคันนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดา5 speed
50
นะนี่
ใหม่ๆแบบนี้นะคะพี่นอนหนอนนอนหนอนนอนหนอน
เขาน่าจะชื่อนอนนท์มั้งเขาไม่ชื่อนอนนท์หรอก
อ๋อเอาค่ะ โอเค
นะครับเดี๋ยวมาดูความเดิม
อ่ะความเดิม
พี่นนท์ดูความเดิมหน่อยพี่ เราจะดูรถเช็ครถนะครับพี่นี่ดูที่ตรงนี้เลยเขาเรียกว่ากระดูกงูเม็ดอาร์คหรือว่าขอบยางนะครับ
อ่า
ขอบยางขอบประตูขออนุญาตแกะนะครับพี่นนท์ เพราะว่ามันพี่อาจจะเป็นเจ้าของมันนะแต่ผมขออนุญาตพี่นะ
อ่า
นี่เม็ดอาร์คเดิมๆพี่
อ่า
ดูกลมสวย นี่นะเดิมๆบอกเลยนะครับไม่มีผิดเพี้ยนสีนี่คือแบบ3ระดับนี่ สีเดียวกัน
อ่า
นี่ พี่นนท์ยังอยู่ไหมพี่ถ้ายังอยู่พี่กด1มาเลยนะเดี๋ยวผมให้แอดมินทักไปเลยพี่คันนี้ บอกเลยรถสวย
เดี๋ยวให้น้องแอดมินดูแลหน่อยทักไปดีกว่า
น้องไอ้มินบอกทักไปแล้ว
ค่ะ โอเคมองไม่เห็น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมรู้อยู่
ขอโทษค่ะ ตัวนี้นะผ่อนเท่าไหร่นะ
คันนี้ ถ้าบอกผ่อนไปนะบอกเลยว่าทะเลาะกับแฟนแน่นอน
ทำไมอ่ะ
อยากได้อ่ะอยากได้เลย
อ๋อ จะเอา
จะเอาเลยนะครับคันนี้ผ่อนเริ่มต้น 5,000 ตลอดอายุสัญญาไม่ใช่ 5,000 3 เดือนแรกแล้วไป 7,000 ไม่มี
ไม่มีนะ
ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์นะครับซื้อขายแบบจริงใจเลยผ่อน 5,000 ตลอดอายุสัญญาปี
ตลอดอายุ
2018 นะไม่ใช่ปีแบบ ต่ำๆและสภาพก็แบบไม่ใช่แบบกะโหลกกะลานะฮะ หรือ เรียกว่าไม่ใช่สภาพหมาฟัดนะครับผม
อืม
สวัสดีทั้ง 15 คนดูด้วยนะครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับน้องเก่งแล้วก็พี่โอของเราด้วยนะครับแล้วก็ทีมงานล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์ของเราทุกคนเลย
อืม ค่ะ ใช่
วันนี้ คือแบบว่าพร้อมมากนะครับวันเสาร์อ่ะ จะเหงาได้ยังไงใช่ไหม
อ่ะ
เดี๋ยวให้ดูห้องเครื่อง
ให้ดูห้องเครื่องนะคะนี่
พี่นนท์อยู่ไหม
ไฟสวยๆแบบนี้
พี่นนท์มาดูความเดิมหรือ
พี่ณนนท์บอกว่าพี่ครับขอดูอีซูซุปี18 2.5หน่อยครับพี
อ๋อ่พี่นนท์ 2.5 ตอนนี้เรายังไม่มีเข้ามาเลยครับพี่ ต้องขออภัยจริงๆนะพี่
เดี๋ยวไปให้ดูตู้ทึบ
เดี๋ยวไปให้ดูตู้ทึบในส่ง 1.9 นะนี่อันนี้สภาพ
ของอีซูซุ ดูตัวนี้ก่อน
นี่ 2018 มี ABS นะ ระบบความปลอดภัยในเรื่องของการเบรก นะครับสวยๆไปเลยและกรองไอกรองอากาศเนี่ยที่เรามีให้นะพี่ เราเปลี่ยนให้ใหม่นะ
ใหม่ๆแบบนี้เลยนะคะ
ใช่ครับผมน้ำหล่อเย็นเนี่ยไม่มีแบบว่า ต่ำกว่าระดับ เราดูแลให้อย่างดี
นี่
นี่
เห็นระดับกันชัดๆไปเลย
ชัดๆไปเลยฝาครอบเครื่องเดิมๆนะครับผมจุดแต้มมาร์คเดิมๆนะฮะคุณลูกค้าแผ่นเพจป้ายมอกดูพี่เขาจะบอกวันเดือนปีผลิตนะ
แผ่นเพจ
นี่สำหรับตัวนี้นะครับผมผลิตวันที่ ไหน
มองไม่ถนัด
มองไม่ถนัดอ่ะ
มาดูแบตดีกว่าแบตตัวใหม่ไหม เห็นไหมเอ่ย ไม่เป็นไรมั้ง
ไม่เป็นไรครับผม มันเดิมไง
มันเดิม
มันเดิมเรามองไม่เห็น <laughs> นะครับคันนี้นะครับแบตเตอรี่ลูกใหม่เอาไปเลยนะฮะ
นี่มัน
เราเปลี่ยนให้ใหม่
โชว์ความนี้ดีกว่า
เขาเรียกว่าความเดิม
ถ้าเกิดรถเกิดอุบัติเหตุเป็นยังไง
ถ้าเกิดรู้อุบัติเหตุมานะครับผมเขาจะเปลี่ยนคันหน้าตรงนี้แล้วตรงเนี้ยร่องรอยที่ผ่านการใช้งานอ่ะอาจจะไม่เหมือนเดิม
มัน ไม่มีใหม่อาจจะดูใหม่
ใช่อาจจะดูใหม่นะครับแต่คันนี้ปี 2018 นะมันคือร่องรอยของตัวนี้ ขอบยางตรงนี้เลยนะ
อันนี้ของเดิมๆนะคะ
เดิมๆเลยนะครับผม และที่เห็นนี่คือแบบว่าเรายังไม่ได้ทำความสะอาดเลยนะ ให้ดูแบบว่าเรียวๆกันไปเลยนะครับผม นี่สวยๆแบบนี้ไปเลยนะครับนี่อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเขาเรียกอะไรแผ่น
อ่า
ฉนวนกันความร้อน
ใช่
อยู่ครบนะครับผม
อะไรที่เห็นร่องรอยอย่างเงี้ยเนี่ยแหละคือตัวนี้เลย
นี่แหละ คือความเดิมนะครับผม
ค่ะ
นี่สวยๆแบบนี้เอาไปเลยนะครับผ่อน 5,000 ตลอดอายุสัญญาไปเดี๋ยวเราไปดูอีซูซุกับพี่นนท์กันเลย
พี่นนท์บอกว่าตอนนี้อีซูซุมีรุ่นอะไรบ้างครับผ่อนยังไงรบกวนทีครับ
ได้ครับพี่ตอนนี้นะครับเรามีทั้งเป็นตัว
ได้
B และตัว S นะฮะอย่างตัวนี้เลยเป็น 1.9B พี่ผ่อน 6,000 กลางๆตลอดอายุสัญญานะเป็นปี
อ่า
19 นะครับผมคันนี้ เป็นเกียร์ 6 สปีด กระจกยังเป็นมือหมุนอยู่ นะครับผมคันนี้สวยๆเลยตู้ทึบตัดใหม่ตรงรุ่นนะพี่พร้อมจดทะเบียนลงเล่มให้เรียบร้อยนะครับได้ชุดแต่งไปด้วยนี่
ใช่
ล้อแม็กนะครับเป็น TE 37นะครับยิงเลเซอร์แดง สวยๆเลย
สวยๆแบบนี้นะคะ
หรืออยากได้เป็นตัว 1.9 เราก็มีนะพี่
เก้า
1.9 ผ่อน 7,000 กลางๆตลอดอายุสัญญาแม็ก4วง4เส้นตู้ทึบตัดใหม่ภาษีพรบต่อให้เรียบร้อยเป็นสีเทาดำนะครับคันนี้
เท่มากๆ
เท่จริงๆนะครับกับคันนี้เลยคันนี้จะเป็นปี 2021 ไม่น้อย
อ่า
40,000 โลอันนี้เรื่องจริง
ไม่น้อยมาก
ไม่น้อยมากนะครับปี 21 คิดเอาพี่รถ 3 ปี ไม่ 40,000 ใช้ตกก็หมื่นนิดๆต่อปี
อืม
นะครับผมนี่ล้อแม็กได้เป็นล้อแม็ก TC 005 สีบรอนซ์นะหรือสีขาวสีบรอนซ์ เอาไปเลยนะพี่สีวงสีเส้นพร้อมยางเบิกใหม่เบิกใหม่ขนาดไหนอะ
ติ๊กเกอร์ยังไม่หลุดเลย
สติ๊กเกอร์ยังไม่ได้แกะเลยนะครับผม
อ่า
นี่ให้ดูกันไปเลยนะครับผมนี่ตู้ทึบตัดใหม่ฟิล์มติดให้ใหม่ครบๆนะครับ รบกวนน้องแอดมินทักหาพี่ณนนท์ด้วยนะฮะ
ค่ะค่ะ
เดี๋ยวมาให้ดูครับคันนี้ว่าสภาพห้องเครื่องเป็นยังไงสำหรับ
เอางี้ดีกว่าพี่นนท์ดู
1.9S
rate ที่เท่าไหร่
พี่ณนนท์
อ่า
ดูเรทที่เท่าไหร่อยากได้ประมาณเท่าไหร่พี่เดี๋ยวนะ
แจ้งในไลฟ์หรือว่าแจ้งน้องแอดมินก็ได้นะคะ
ใช่ครับเดี๋ยวแนะนำให้เลย
อ่า
นะครับ นี่ห้องเครื่องสภาพโคตรสวยนะพี่จุดแต้ม mark ยังชัดๆอยู่เลยนี่
นี่จุดแต้ม mark นะคะมีไว้ทำอะไรคะจุดแต้ม mark นี่
จุดแต้ม mark ก็เหมือน QC อะพี่
ค่ะ
เช็คบอกว่า อ่ะตรงนี้นะมีมาให้นะครับผมอ่ะผ่าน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 นะครับ
อืมเรียกว่าตรวจเช็ค
ใช่ครับแต่ว่าเขาจะมีตรงนี้ก็คือว่า ขีดแบบนี้เลย
อืม
ถ้าแบบว่าเปลี่ยนหรือว่าอะไรมามันก็จะเส้นจะไม่ตรง
อ่า
นะครับเดิมๆแบตเตอรี่ลูกใหม่นะครับแผ่นเพจยังอยู่ครบเลยนะ 5-6 พันครับ
5-6 พันครับพอผ่อนไหว
ได้ครับพี่ณนนท์พี่ณนนท์นะครับถ้าเครดิตดีนะครับพี่ ไม่มีปัญหาแน่นอนพี่
อืม
รับรถภายในวันครับอนุมัติใน1ชั่วโมงเท่านั้นเองประกอบอาชีพอะไรรายได้เท่าไหร่แจ้งแอดมินได้เลยนะครับเดี๋ยวแอดมินจะหารถมาให้ผ่อน 5-6 พันก็ได้เป็น โตโยต้า ปี 2018 ผ่อน 5,000 หรือจะเป็น Isuzu 1.9 นะครับเอาไปเลยพี่
ค่ะ
ผ่อน 5-6 พันนะครับคุณลูกค้าตลอดอายุสัญญานะฮะ
ผ่อนเบาสบายนะคะทำเงินไปด้วยเนาะ
ใช่วิ่งงานทำเงินไปด้วยนะครับผม ไม่ 40,000 เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของไมล์
อันนี้ไม่ 40,000
20,000 เพิ่งเข้ามาใหม่
โอ้ไม่20,000
ไมล์ 20,000 โลเท่านั้นเองนะครับคันนี้ ครับเป็น Isuzu D-Max นะครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์เท่าไหร่
อ่า
โอเคครับคันนี้นะบอกเลยนะครับว่าสวยงามจริงๆนะครับเป็นเครื่องยนต์ 3.0S
อ่ะ
ปี 2023 นะครับไมล์น้อย 20,000 โลนะครับผม
ไม่น้อยมาก
ภาษีพรบต่อให้เรียบร้อยคันนี้เพิ่งเข้ามาเมื่อวานก่อนและทำการล้างให้เรียบร้อยแล้วนะครับโดยทีมช่างหลังบ้านของเรานะครับเครื่องยนต์ 3.0 ไมล์ 20,000 ใครสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับที่นี่ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์นะครับไปเดี๋ยวเราไปดูกันอีกคันหนึ่ง
อ่ะได้
สำหรับ Isuzu นะคันนี้เป็นเครื่องยนต์ 3.0S นะครับผมเป็นปี 2023 นะบอกเลยว่าสวยงามจริงๆนะครับตู้ทึบตัดใหม่ตรงรุ่นนะครับล้อแม็ก4วง4เส้นยางเบิกใหม่คันนี้จะได้เป็นล้อแม็ก RE 30 RE 30นะครับที่สวยแบบนี้เอาไปเลยนะครับยางเบิกใหม่จุดแต้มมายังอยู่เลย
อืม อืม
จะเป็นสัปดาห์ที่10ของเดือนสัปดาห์ที่10ของปี
อ่า
2024 สัปดาห์ที่10ก็
เดือนที่สาม
เดือนที่ 3อันนี้เดือนที่4ยางเดือนที่แล้วครับคุณลูกค้า
อ่า ใช่ อ่า
นี่ตู้ทึบตัดใหม่ตรงรุ่นขนาด2 เมตร 10จดทะเบียนเล่มไม่เรียบร้อยให้ดูภายใน
ให้ดูภายในกันเลย
สวยจริง
ระบบกระจกไฟฟ้า พวงมาลัย
power
power
เกียร์6 สปีดนะครับผม
อ่า
เบาะหนังสวยๆนะ ไม่มีรอยฉีกรอยขาดแต่อย่างใดเลยสวยงามจริงๆสวยแบบสวยมากสวยแบบเสียวตะโกนสวยแบบสวย
สวย
สวย นะฮะรถกระบะตอนเดียวตู้ทึบใครที่เพิ่งเข้ามาชมใหม่ร้านอยู่ที่ไหน
ร้านอยู่ที่ไหน
ร้านเราอยู่ที่ถนนเลียบวารีนะครับหนองจอกกรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์ของเรานั่นเองนะครับผม
ค่ะ
จะพูดให้จบก็ไม่ได้ด้วย
จำไม่ได้
จำไม่ได้นะครับผมเปิด
เห็น
8:30 นปิด 6 โมงเย็นนะครับใครที่แบบว่ามาไม่ถูก
มาไม่ถูก
แอดมินปักหมุดให้เรียบร้อยแล้ว
หรือจะติดต่อได้ที่
082-708-1116 นะครับหรือจะเป็นที่เบอร์ที่ขึ้นด้านบนนะครับที่เบอร์ CEO ของเรานะครับเจ๊อุ้ย
ค่ะ
ที่ 0955656151 นะครับติดต่อมาได้เลยติดต่อตอนนี้เลยก็ได้นะครับผม
ค่ะ
ยิ่งเร็วยิ่งดี ยิ่งไวยิ่งดีของมีรีบจัดนะครับคุณลูกค้า
ค่ะ ค่ะ แต่ละคันจะมีเอกลักษณ์นะแค่ว่า
เขาเรียกว่าอะไรเอ็ม
โอเค
ไม่เมื่อกี้อะไรครับตามไม่รู้ขออภัยด้วยครับ rare item ก็คือว่าเราอย่ารอว่าเดี๋ยวก็มีเข้ามาใหม่
อ่า
เดี๋ยวก็ใหม่เท่านี้ก็มีเข้ามาใหม่บอกเลยนะครับเป็นประวัติการนะครับของเดือนนี้เลย รถไมล์ 20,000 เข้ามา
อ่า
เอ้ยยังไง นะครับอย่ารอช้าเทาแลมโบไมล์ 20,000 เครื่องยนต์ 2.0 ปี 2023 นะครับหรือจะเป็น 1.9S ไมล์ 40,000 3.0S 40,000 20,000 เลือกได้เลยคุณลูกค้า
อ่า โอเคอ่ะ มีคำถามค่ะ
ครับผม
พี่อนุรักษ์บอกว่าขอดูรีโว่6เกียร์หน่อยครับ
รีโว่6เกียร์ได้เลยครับพี่อนุรักษ์กำลังจะพาไปดูเลยแต่ขอแจ้งราคาคันนี้ก่อน
อ่าไป คันนี้ก่อน
คันนี้ผ่อนเท่าไหร่คันนี้นะครับผ่อนที่เดือนละ 8,000 8,000 กลางๆ 8,000 ต้นๆ
อ่า
8,300 มาประมาณนี้ครับพี่สวยๆอยากได้ติดต่อเข้ามาได้เลย 3.0 นะ ล้อแม็ก4วง4เส้น ไป
ไปไป
รีโว่6เกียร์ของพี่อนุรักษ์
เดี๋ยวพาไปดูนะคะ
เดี๋ยวพาไปดูในส่วนของ Entry เลยพี่ นี่ถ้าเป็นตัว Entry นะพี่มั่นใจได้เลยว่า6เกียร์ นี่คันนี้ก่อน คันนี้ให้ดูปี 20 ก่อนปี 2020 ครับคันนี้ 2.4 Entry นะครับสวยงามมากพี่เขาเรียกว่าใบหน้าหมูป่า
อ่า
และได้ล้อแม็ก4วง4เส้นราคา 400,000 นิดๆพี่ ผ่อน 7,000 ครับพี่อนุรักษ์ล้อแม็กคันนี้เป็นล้อแม็ก TC 005 นะ ยางเบิกใหม่อีกด้วย4วง4เส้นเอาไปปะ
เอาสิ
เอาซี่ให้ฟรีอ่ะ
แค่ล้อก็เท่าไหร่แล้ว
แค่ล้อก็ 20,000 30,000 พี่
อ่า
เพราะว่าล้อเนี่ยบวกกับยางด้วยนะ
ค่ะ
เอาไป4วง4เส้นนะครับผมและตู้อีกอ่ะ 2-3 หมื่นเอาเลยครึ่งแสน
เอาเลยครึ่งแสน
ครึ่งแสนจริงๆและคันนี้นะครับพี่อนุรักษ์ไม่น้อยเพียง 60,000 โลครับ
อืม
ไม่ 60,000 โลเดี๋ยวให้ดูในส่วนของเกียร์
อะไรนะ
ตรงนู้นเข้าได้ไหม
นึกว่าให้ดูห้องเครื่อง
นี่พี่อนุรักษ์ รีโว่นะครับถ้าเรามองผ่านๆนี่มัน5หรือ6เกียร์นะนี่ฐานตรงนี้ ดูเลยถ้าเป็น5เกียร์มันจะเป็นสี่เหลี่ยม
อ่า สังเกตกันง่ายๆกลมๆ
ถ้าเป็น6เกียร์นี่ก็จะเป็น กลมๆ เพราะบางทีใช้งานเยอะนะมือถู เลือนหายหมดนะครับคันนี้นะครับ6เกียร์นะครับพี่จอกลาง touch screen เชื่อมต่อบลูทูธฟังเพลง FM AM มีช่องเสียบ USB มาให้ด้วยแอร์เย็นมาก
เห็นมากค่ะ
คันนี้แอร์เย็นมาก และไมล์น้อยเพียง 60,000 โลเนี่ย นี่โชว์เลย
นี่
61,805 โล เปลี่ยนของเหลวเมื่อวันที่5เดือน4 67นะ
เดือนนี้สิ มาต้นเดือน
เอ้ย วันที่5เดือน4 67เดือนนี้แล้วตกใจเลย
ก็เดือนนี้ งงกันนะ
เดือนนี้เพิ่งเปลี่ยนหาของเหลวไปนะครับคุณลูกค้าสวยๆแบบนี้เอาไปเลยครับรถสวยคุณภาพดีที่นี่ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์
ล้ำเลิศคาสิ นะคะ
พี่อนุรักษ์ยังอยู่ไหม พี่ ใส่แว่นนะ
อืม
กันแดดเนาะขับรถไปโอ๊ยไปกินข้าวถอด สะดวกสบายจริงๆนะครับผมรถคันนี้เอาไปเลยพี่อนุรักษ์ผมให้พี่ผ่อน 7,000 ตลอดอายุสัญญาครับผม นี่เฮ้ยขอโชว์ห้องเครื่องหน่อย
เดี๋ยวโชว์ห้องเครื่องให้ดูนะคะ
บอกเลย
รีวิวให้เห็นเห็นไปเลย
ถ้าเปิดห้องเครื่องเนี่ยพี่อนุรักษ์ทะเลาะกับเมย์อีกอะ
อ่า
อยากได้จะเอาจะจอง100 เดียวอะแล้วจะมาเซ็นสัญญาเลยเครดิตดีอนุมัติรถ
ใช่
ภายใน1 ชั่วโมงรับรถภายในวันพี่
แต่เมื่อเมียเห็นรถเมียจะยิ้มนะคะ
เมียจะยิ้มบอกเฮ้ยตาถึง
อ่า
มากเลยที่รักอะไรเงี้ย นี่นะครับสวยๆแบบนี้เอาไปเลยนะครับสภาพดีๆนะฮะเบรก ABS นะครับกรองอากาศกรองแอร์เราเปลี่ยนให้เรียบร้อยของเหลวเราถ่ายให้เรียบร้อยแบตเตอรี่เราเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับคุณลูกค้าไม่ต้องห่วงเลย นี่ อยากให้ดูจริงๆเลย เปลี่ยนแบตพร้อมกับถ่ายของเหลว
อ่า
เห็นเลข5ไหม ซูมได้ปะ
ไม่ได้ค่ะ
ซูมไม่ได้หรอนี่ นี่ วันที่5 เดือน 4 ปี 76 67 นะครับปี
67ค่ะ เราเป็นโลกอนาคตเหรอ
67พี่อนุรักษ์ เอาไปเลยพี่ ที่ผมพูดไปเนี่ยฟรีนะทุกค่าใช้จ่ายเพียงแค่แบบว่าจองผ่านไลฟ์สดนี้100
อ่า
บาทนะครับเครดิตดีรับรถภายในวันนะครับอนุมัติรถภายใน1 ชั่วโมง ฟรีดาวน์เอาไปเลยนะครับผมไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นสำหรับรถนะครับ สวยงามจริงๆผ่อน 7,000 ตลอดอายุสัญญานะครับผม เดี๋ยวทิ้งท้ายให้อีกคันหนึ่งพี่ คันนี้ผ่อนเท่ากันเลยแต่ล้อแม็กคันนี้นะครับจะได้เป็นล้อแม็กระดับโลกเลย
ค่ะ อ่า
นี่ล้อแม็ก IE7S สวยๆนะครับสีทองล้อหลังเป็นล้อท้าผ่าพร้อมกับยางบรรทุกนะครับผม
ไปแล้วแหละ
โอเคครับผมนี่ ภาษีพรบต่อให้เรียบร้อยด้วยดิ หมดวันที่ 9 กันยา 2567
9 กรกฎาคมค่ะ
กรกฎาคมเหรอกค
ใช่ค่ะกคค่ะกรกฎาคม
เอากรกฎา
ค่ะ
อีกกี่เดือน
โอ้ยตั้งนาน
3 เดือนนะครับแต่ไม่ต้องห่วงเราต่อให้เรียบร้อยนะครับผมพร้อมกับตู้ทึบตัดใหม่ตรงรุ่นนะเอาไปเลย
ค่ะ ค่ะ
ขนาดนี้หรืออยากได้เป็นคอกอยากได้เป็นตู้เสมอเก่งก็จัดให้ได้นะครับผมคันนี้ผ่อน 7,500 คันนี้ก็ผ่อน 7,500 นะครับคุณลูกค้ารถกระบะตอนเดียวนะครับที่จริงใจนะครับมีผู้เชี่ยวชาญมาตรวจสอบมากถึง274 จุดนะครับผม
ใช่ค่ะ เป็นบริษัทกลางเชื่อถือได้นะคะ
บริษัทกลางนะครับเราสามารถเอารถตรวจสอบได้หมดเลยและตรวจสอบนะครับเขาจะมีอีเมลส่งมาให้นะครับพิมพ์ออกมาเป็นใบ cer ยืนยันการันตี
ในระดับ
5 ดาว
อ่า
นะครับผม5 ดาวก็คือ รู้ๆกันอยู่อ่ะไม่ว่าจะเป็นโรงแรมหรือว่าอะไร5
อืม
ดาวคือ มิชลินเลย
ใช
นะครับคุณลูก่ค้าอ่ะสำหรับวันนี้นะครับน้องเก่งแล้วก็ทีมงานก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวมาพบกันใหม่ตอนเที่ยง
ตอนเที่ยง
ว่าจะเป็นเก่งหรือว่าจะเป็นเจ๊อุ้ยนะครับผมสนใจติดต่อมาได้เลยนะครับที่เบอร์ 082-708-1116 นะครับหรือจะเป็นเบอร์ของเจ๊อุ้ยนะครับที่ 095-565-6151 นะครับผมรถสวยๆนะครับที่นี่ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์นะครับหรือใครอยากจะบอกว่าติดต่อหาเซลล์โดยตรง ก็ติดต่อได้เลยนะครับที่เบอร์ 086-448-8958 จะเป็นเบอร์เซลล์นี้นะครับผมหรือจะเป็นอีกเบอร์หนึ่งจะเป็นเบอร์น้องดีมนะครับที่ 095 เอ้ย ถูกแล้ว 095-851-8895 นะครับผม
ค่ะ
095-851-8895 เบอร์น้องดีมและ 086-448-8958 เบอร์เซลล์พี่นินะครับผม
ค่ะ
สำหรับวันนี้น้องเก่งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ